ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz รายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้นะฮะ ขอบคุณด้วยแล้วกันกับข้อมูลข่าวสารที่ดีจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรี ข่าวแรกวันนี้ครับ เริ่มกันที่ เปิดเทอมแล้ว <laughs> เปิดเทอมแล้วครับนะสร้างเอ่อ อะไรเนี่ย เพิ่มความระมัดระวังปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะฮะ ช่วงนี้ครับเขาก็เริ่มมีการคัดกรองเด็กนักเรียนนะฮะทุกๆเช้าแล้วนะครับนี่ หากพบมีอาการทางระบบทางเดินหายใจไอไข้นะฮะให้สวมหน้ากากอนามัยครับแล้วก็แจ้งผู้ปกครองนะพาไปรับการรักษานะครับนะหากพบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะให้แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ได้เลยนะครับนะช่วงนี้เปิดเทอมนะกับ Back to School นี่ปลอดภัย โควิด สิบเก้า นะฮะ ต้องเปลี่ยนเป็นโควิด เอ่อ ยี่สิบห้า <laughs> ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับนะมาสามมาตรการทางด้านการป้องกันโควิดนะลดเสี่ยงโรคนะฮะป้องกัน โควิดง่ายๆครับด้วยการหลีกเลี่ยงนะพื้นที่แออัดนะฮะล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะเมื่ออยู่ในที่สาธารณะนะครับ รวมไปถึงร้านอาหารตลาดนะฮะสถานที่สาธารณะต้องกำหนดเป็น มาตรการป้องกัน โรคโควิดนะสามด้านดังนี้ฮะอืม ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะฮะทำความสะอาดพื้นผิวณจุดสัมผัสร่วมให้สะอาดนะครับเพิ่มการระบายอากาศที่ดีจัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และก็น้ำนะฮะหรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับ ในส่วนของด้านพนักงานและก็ผู้ปฏิบัติงานครับส่งเสริมให้มี สุขภาพสุข สุขอนามัยนะส่วนบุคคลที่ดีนะครับมีการคัดกรองอาการผู้ป่วยพนักงานนะครับ ใครป่วยก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะ สถานที่จำหน่ายอาหารนะให้แก่พนักงานสวมหน้ากากนะในขณะบริการนะครับ และก็ได้ผ่านการอบรมตามมาตรฐานผู้สัมผัส อาหารนะฮะอืม ทางด้านประชาชนนะที่เข้ารับบริการนะก็ต้องสวมหน้ากากด้วยนะครับนะสถานที่ที่มีผู้คนแออัดนะครับล้างมือบ่อยๆนะฮะสังเกตนะอาการของตนเองด้วยนะครับนี่ โควิดกลับมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้เป็นโควิดสายพันธุ์อะไรนะ เอ็กซ์ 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 อะไรทุกอย่างลืมชื่อ <laughs> อ่ะไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่า อันนี้ในส่วนของ ขอเชิญนะขอเชิญผู้ประกันตนนะมาตราสามสิบสามและก็สามสิบเก้าครับ ทุกโรงพยาบาลนะที่มีอายุระหว่างห้าสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะได้ที่โรงพยาบาลอินบุรีครับตั้งแต่ วันนี้ครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ตรวจศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลอินบุรีครับโทรศัพท์ศูนย์ สาม หก หก เก้า เก้า สาม หก เก้า ต่อ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ เปิดให้บริการฉีดวัคซีนนะไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์นะฮะสำหรับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามและก็สามสิบเก้าทุกโรงพยาบาลนะที่มีอายุครบ ห้าสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับอืมนะฮะ ก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับ <laughs> ไปดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับกรมอุตุนิยมวิทยาเผยนะฮะนี่ ประเทศไทยครับเราจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ครับ และก็สิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคมนะฮะอู้แม่เจ้า ฤดูฝนที่ยาวนานฮะเฮ้ย นะพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ฝนห้าเดือน เฮ้ย <laughs> ฝนห้าเดือนจ้า สำหรับฤดูฝนปีนี้นะคาดว่าปริมาณนะฝน รวมจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณร้อยละห้านะครับโดยเฉพาะช่วงต้นฤดูนะฮะถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ จะมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่นะครับก็ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือกับฝนตกหนักและก็ความเสี่ยงจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะฮะไว้ด้วยนะครับติดตามกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับนะ วันที่สิบห้าครับเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะจ๊ะ อ่ะอีกหนึ่งข่าวก่อนจะทิ้งท้าย <laughs> สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสิงห์บุรีครับขอเชิญชวนร่วมงานแสดงสินค้านวัตกรรม จี ไอ ปลาช่อนแม่ลานะครับสัมผัสเสน่ห์ปลาช่อนแม่ลาพบกับชมชิมช็อปแชะนะฮะครบจบที่เดียวนะภายในงานนะฮะในวันศุกร์ที่สิบหกพฤษภาคมครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาณลานทองห้างชัยแสง Department Store ครับจังหวัดสิงห์บุรีพบกันได้กับไฮไลท์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการการถ่ายทอดเรื่องราวภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะนวัตกรรม กับผลิตภัณฑ์อาหารใหม่ๆจากปลาช่อนแม่ลานะผงปลาช่อนแม่ลาโรยข้าวนี่ปลาช่อนแม่ลา จี ไอ พุดดิ้งปลาช่อนแม่ลาแท่งกรอบพร้อมน้ำจิ้มทั้งอร่อย และก็ดีต่อสุขภาพนะครับ และก็ในส่วนของมีเอ่อ cooking show นะสดๆจากเชฟมืออาชีพครับที่จะมา รังสรรค์เมนูนะสุดสร้างสรรค์จากปลาช่อนแม่ลาครับทั้งแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร และก็อร่อยจนต้องบอกต่อนะนี่นะงานนี้ได้ข่าวว่าพี่หนุ่มสุพรรณของเรานะฮะ ไปด้วยเหมือนกันนะฮะไปตั้งบูธเป็นเชฟอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อสินค้า จี ไอ ชื่อดังครับเช่นทองม้วนปลาช่อนเฮ้ย ทองม้วนปลาช่อน ขนมเปี๊ยะนะฮะกุนเชียงปลา ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน และก็ปลาช่อนเผาเคลือบช็อกโกแลตแน่และก็ของดีของจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะนี่ รวมไปถึงแวะไปถ่ายรูปกันได้นะครับนี่ภายในงานมีสินค้า ที่ได้รับการพัฒนาจากปลาช่อน จี ไอ ด้วยนะครับแล้วก็มีโมเดลปลาช่อน จี ไอ ด้วยนะครับอืม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสิงห์บุรีครับหรือไปเอ่อหรือเข้าไปที่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วพบกันในวันงานแสดงสินค้านวัตกรรม จี ไอ ปลาช่อนแม่ลานะฮะเสน่ห์สินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จากลุ่มแม่ลุ่มแม่ลานะฮะ ที่คุณต้องสัมผัสครับ ขอบคุณข่าวสารดีๆนะฮะในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีกันด้วยแล้วกันครับกับรายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้ ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz จบแล้วจบแล้วจบแล้ว จบมาสองวันแล้วยังไม่ได้อัพเลยฮะ <laughs> ยังไม่ได้อัพลง YouTube เลย ต้องไปจัดการซะหน่อยแล้ว <laughs> ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะข่าวสารที่ดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีครับกับรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีกับทางที่นี่ฮะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz ครับอินบุรีเรดิโอ